วันนี้ซอคัดทั้งหมด 20 กว่าลายที่ซออยากแนะนำให้สาวๆได้ทดลองใส่ค่ะ มัดโบลายแรกที่บอกถึงความเป๊ะปังอลังการใส่ได้ทั้งยูนิเซ็กชายและหญิง เป็นลายตันที่ถือว่ามีความเนี้ยบระดับ 10 10 10 น้ำหนัก 2 บาท จัดได้เลยสำหรับใครที่ไม่ชอบสร้อยคอลายแบบเดิมๆ ซ้ำๆ ความยาวกำลังดีประมาณ 20 นิ้วไทยค่ะ เราไปดูลายตันเส้นที่ 2 กันเลยค่ะ ลายนี้ซอขอแนะนำสำหรับใครที่เป็น fashionista ตัวยง แมกกาซีนเล่มไหนก็มีอยู่บนคอของโมเดลค่ะ ซึ่งลายนี้มีห่วงทดให้ด้วยนะคะ ของหน้าร้านที่เป็นไซส์อันนี้นะคะ ก็จะเป็นไซส์ของน้ำหนัก 3 บาท ถือว่าเป็นอีกหนึ่งลายตันที่มีการขัดมันเงาในแต่ละปล้องเป็นรายละเอียด detail ที่ดูสวยแบบจบเลยสำหรับใครที่ใส่แต่งตัวเก่ง สไตล์แบบ modern chic ๆเก๋ๆซอขอแนะนำ2ลายนี้เลยนะสำหรับสาวๆ ที่เป็นคนตัวเล็กๆร่างบางๆนะคะ อยากได้อะไรที่เป็นแบบชิคๆขึ้นมาอีกนิดนึงลายนี้ค่ะ เหมาะสำหรับสาวๆ และหนุ่มๆ ที่ชอบสร้อยคอแบบเส้นสั้นๆ ไม่หนามาก ถือว่าเป็นลายตันนะคะ3ลายนี้ซอขอแนะนำว่าเป็นตัวนำ in trend หรือว่าผู้นำแฟชั่นทางด้านการแต่งตัวอย่างแท้จริงค่ะ เรามาดูกลุ่มประเภทที่ 2 กันบ้างค่ะ กลุ่มนี้จะเป็นประเภทของงาน 2 กษัตริย์ หรือว่า 2 สีนะคะ มีการนำทองคำขาวมาผสมผสานกับทอง 96.5 งานที่เป็นทองคำขาวจะเป็นงานชุบตัวเรือน ซึ่งจริงๆ ตัวเรือนเขาจะเป็นทอง 96.5 เลยนะคะ เส้นนี้จะเห็นได้ว่าตัวเรือนจะมีความเป็นกลม ผิวสัมผัสรื่นลายเส้นทองถักทอนะคะ เป็นลายกึ่งโป่งเบาๆใส่แล้วอารมณ์เหมือนจะ choker ก็ไม่ใช่ แต่ว่าก็เป็นสร้อยคอแบบลื่นๆนะคะ ใส่แล้วสบาย อารมณ์แบบสองสีแบบเบาๆ ไม่ทองเข้มจ๋าไปเลย เส้นนี้จัดว่ารสอีกเส้นหนึ่งน้ำหนักแค่ 2 บาทเท่านั้น ยาวไม่ยาวมากนะคะ ใส่แนะนำให้อยู่เลยไหปลาร้าลงมานิดนึงประมาณ 20 นิ้วไทยค่ะ เส้นต่อไป เส้นนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นตาเท่าไหร่ แต่ถือว่าเป็นลายใหม่ที่น่าจับตามองค่ะ ตรงจะให้ความชิคความเก๋เหมาะสำหรับใส่เฉพาะออกงานหรืองานแฟชั่นถ้าใส่ทุกวันอาจจะดูเลิศ perfect จนเกินไป ดูดีเกินที่จะใส่ทุกวันนะคะ ตัวป้องนี่มีการคล้ายๆกับ เล่นเลเซอร์ของตัวลายต่างๆนะคะ สลับกับทองและทองคำขาว ไล่ layer กันไปเล่นระดับกันไปให้ดูสวยงามทั้งเส้น ความยาวก็ระดับ 20 นิ้วโดยประมาณค่ะ อีกเส้นหนึ่งนี่คือแบบเจ้าหญิงเจ้าหญิงนะคะ ใส่เป็นสไตล์แบบ choker ที่ทำทองนะคะ ร้อยกันเป็นเส้นๆ เป็นเม็ดๆ เป็นแผ่นๆแบนๆถักทอกันนะคะ คือสวยบอกไม่ถูกอ่ะ คือดูดีมากลายนี้นะคะ ใส่เข้ากับข้อมือด้วยก็ได้ค่ะ อีกสไตล์หนึ่งก็จะเป็นสไตล์โซ่เลสโซ่เลสนี่ก็จะหนักแค่ 2 บาทเท่านั้นนะคะ ก็ใส่เน้นโชว์ความหรูหราของในสไตล์สร้อยคอไม่ได้ยาวมากจนเกินไป ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นงานเลเซอร์2สี ใส่อารมณ์เหมือนทอง แต่ก็ไม่ใช่ทองเหมือนเพชรก็ไม่ใช่เพชรนะคะ แต่เล่นแสงน่าดูมากๆเลย เป็นอีกหนึ่งเส้นนะที่ใส่แล้วสะดุดตาคนแน่นอนค่ะ คือกลุ่มประเภทของงานที่เป็น2กษัตริย์นะคะ ที่ซอแนะนำในลายเก๋ๆให้ชม step มาอีกนิดนึง เป็นงาน2กษัตริย์ที่เป็นเกี่ยวกับพวกของเม็ดประคำคุณคัดจะมีสลับทั้งเม็ดทองนะคะ กับเม็ดทรงรีทรงไข่ จะเป็นแบบ เม็ดสีเงินแบบทองคำขาวอะค่ะล้วนๆไปเลย Triple Moon Cut แบบนี้ก็ดูสวยนะคะ ให้เริ่มแต่ 1 บาท 2 บาท 3 บาท เส้นใหญ่นี่ก็จะอยู่ที่ 3 บาทนะคะ เส้นเล็กก็จะอยู่ที่ 1 บาท ลักษณะของงาน 2 กษัตริย์พวกนี้นะคะ ก็จะเป็นงานทอง 96.5 เนี่ยแหละค่ะ ที่ลูกค้าสามารถขายคืนได้ตามราคาทองเลยนะคะ เพียงแต่ว่าค่าแรงของพวกงาน 2 กษัตริย์เนี่ยเขาก็จะมีค่าแรงในการทำตัวเลเซอร์ หรืองานทองคำขาวขึ้นมาอีก step หนึ่งก็จะเหมาะมากสำหรับคนที่ไม่ชอบแบบใส่ทองดูจ๋าจัดๆแบบนี้คือดูสวยผู้ดีมากๆ เหมาะสำหรับผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายบางท่านก็ชอบอารมณ์นี้เหมือนกันก็หรูดูดีแบบมีสไตล์ค่ะ ที่ให้ชมนี้ก็จะมีทั้ง 2 บาท 1 บาท แล้วก็ 3 บาทนะคะ เรามาดูกันที่อีกกลุ่มหนึ่งเลยค่ะที่เหมาะกับผู้หญิงนะคะ ก็คือสไตล์แบบฝังเพชรเบาๆ ไม่หนักมาก อันนี้คือเบนซ์กลมที่มีการประดับฉลุฝังเพชรน้ำหนัก 2 บาท เหมาะสำหรับผู้หญิงที่จะใส่กับจี้พระสวยๆ หรือเส้นเดี่ยวๆ อันนี้คือเหมาะสำหรับใส่ออกงานจริงๆเลยนะคะสำหรับใครที่มีชุดเก่งหรืออยากจะออกงานเด็ดนะคะ ลายนี้ใส่ได้ดูดีมากๆ เส้นเดียวไม่ต้องมีอะไรมาต่อเลยนะคะ ก็ดูสวยแล้วจบเลยค่ะ ใหญ่เวอร์จนเกินไปหนักแค่ 2 บาทเท่านั้น เป็นใครที่เป็นสาว fierce fashionista เส้นเดียวจบเหมือนกันนะคะ หัวจะต้องเป็นหัวแบบจากัวฝังเพชรค่ะ ตัวเรือนของสายซ้ออยากแนะนำให้ชมค่ะลายนี้เขาเรียกว่าลายเกร็ดดาว แล้วคอดูไม่ตันจนเกินไป เนื่องจากโครงสร้างของเส้นข้างในนะคะ ลูกค้าลองดูค่ะ การถักทอที่ละเอียดถี่มากๆ ไม่ขาดง่ายนะคะ ลายนี้คือเขาออกแบบมาแล้วว่าเหมาะมากๆกับลายที่เป็นหัวเสือจากัว น้ำหนักแค่ 3 บาทเท่านั้น ความยาวอยู่ในระดับที่โชว์ตรงล่างไหปลาร้ามาอีกนิดนึงคือสวยกำลังดีมากๆอีกลายเส้นนี้นะคะก็คือเป็นแบบมีจี้อยู่ในตัวเลย น้ำหนักแค่บาทเดียวนะคะ เป็นกระเป๋าพร้อมกุญแจกับฝังเพชรแบบเบาๆเบาๆเอามากๆจริงๆค่ะ ไม่ต้องโชว์นานนะคะ เดี๋ยวโดน เส้นนี้นะคะจัดเข้าเซ็ตกับข้อมือได้เลยเพราะซ้อนำมาให้เลือกทั้งคอและมือนะคะสร้อยคอหนัก 2 บาท ข้อมือหนักแค่ 1 บาท เส้นนี้ก็เหมาะกับงานสังคมออกงานที่ไปวัดไปวาดูสวย จัดเข้าเซตกันแบบเป็น twist นะคะ ดูดีมากเส้นดูใหญ่กำลังเข้ากับคอพอดี ถ้าเป็นสาวร่างเล็กก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะ แต่ถ้าสาวร่างใหญ่หรือสาวร่างเล็กที่ชอบอะไรที่มันดูแบบใหญ่ๆน่ารักดูมี detail นะก็ขอแนะนำเลยนะคะเซตนี้สร้อยคอกับข้อมือเหมาะมาก พอเลือกได้ไหมคะเกือบ 20 กว่าลายนี้ที่ซ้อนแนะนำให้ชมในสัปดาห์นี้ สนใจเส้นไหนปักหมุดมาลองกันที่หน้าร้านของเราได้ค่ะ